สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ มาทักทายกันกับดอกไม้ที่สดใสแบบนี้นะคะ กับดอกสตาร์ชิสึหรือว่าดอกลิโมเนียมนั่นเองนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ส่วนที่เป็นดอกของมันนะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นสีขาวๆนะคะ อันนี้เจ้าของสวนเขาบอกมานะคะ ส่วนที่เป็นกลีบสีม่วงๆที่สวยๆเนี่ย มันจะเป็นกลีบเลี้ยงนะคะเนี่ย สำหรับวันนี้บุ๋มไม่ได้พามาดูดอกไม้สวยๆอย่างเดียวนะคะ วันนี้บุ๋มจะพาไปดูร้านอัจฉริยะค่ะ ร้านนี้จะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอะไรบ้างในการดำเนินการ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความงามของดอกสตาร์ชิสึหรือว่าดอกลิโมเนียมกันก่อนนะคะ
ここ農家だから、
อืม ค่ะ
農家がこんな束にして、
はい。
卸売市場、
うん。
花の市場。
うん。
うん。まとめて卸します。そこから小売さん、お店の方に回っていく。
うん。よかったね。
一面咲いたら見事ですよ。
うん。
もうこれはね、最後のね、2番の枝を出してるの。だから古い枝は完全に咲いてなくても、これ2番の枝ね。
うん。うん。
新しい枝。だから、
อันนี้เป็นรุ่นสอง
そうそうそう。これまだ全部咲いてないんですけど、これが邪魔をするから今全部カットしてるから、みんな新しい枝だけです。この列はね。こういう古い枝をね、先にカットしてるの、今。
อืม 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 อืมこれは2番目ね
そうそうそう、2 番に。
อันนี้เป็นรุ่นสองมันยังไม่โตนะคะ
うん。
อันเนี้ย เขาก็จะตัดเฉพาะดอกที่มันบานแล้ว อันนี้ป้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของสวนนะคะ เขาเป็นคนที่มาซื้อนะคะ แต่ว่าเขามาตัดเอง เพราะเขาก็จะปลูกแบบตัดเรียงลำดับมานะคะ เฮาแรกจะอยู่ฝั่งนู้นถัดไปนะคะ แล้วก็เฮานี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไปตัดเฮานี้ต่อนะคะ ก็รอให้มันโต ก็ตัดขายได้ตลอดนะคะ อาริกาโตโกไซมัส นี่นะคะ เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับดอกสตาร์ชิสึไปด้วยนะคะ อันนี้เขาจะตัดไปขายที่ตลาดดอกไม้ อีกทีหนึ่งอ่ะ โอเคค่ะ นี่ หลังจากที่เขาตัดเฮาส์นั่นแล้ว เขาก็จะมาตัดเฮาส์นี้ต่อนะคะเนี่ย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูร้านอัจฉริยะที่บุ๋มได้พูดถึงนะคะ นั่นก็คือร้านยาไซโชคุไบนะคะ นี่หน้าตาร้านเป็นแบบนี้นะคะ ดูว่ามันจะอัจฉริยะแบบไหนนะคะนี่ ร้านเขาก็จะตั้งอยู่ที่หน้าบ้านเขาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ที่ว่าร้านอัจฉริยะที่ผมว่านะคะ มันเป็นร้านที่ไม่มีคนเฝ้านะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่ามูจินฮัมไบนะคะ นั่นก็คือไม่มีคนขายนั่นเอง ที่ร้านใช้ระบบ การไว้ใจนะคะ แล้วก็ใช้ ความซื่อสัตย์ของลูกค้านะคะ ในการซื้อขายเนี่ย เรามาดูกันนะคะว่าเขาทำยังไงในการซื้อขาย ก็คือ เขาจะมีกระปุกนะคะ ให้หยอดเหรียญแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาบอกว่าให้เตรียมเงินมาให้พอดีเลยนะคะ อันนี้ ก็จะมีกระปุกสำหรับหยอดเงินที่ลูกค้าซื้อไปนะคะ ซื้อเท่าไหร่ก็คือให้เอาเงินมาหยอดตรงนี้ ไม่มีการทอนเงินนะคะ เลือกซื้อของเอง แล้วก็คิดเงินเองนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมเงินมาให้พอดีด้วย เรามาดูสินค้าข้างในร้านกันนะคะ ก็จะเป็นผักที่บ้านเขาปลูกขายนะคะ เป็น เขือเทศข้าวโพด อันนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะ ถุงละ150 เยนก็จะมี2ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีมะระ มะระนี่ก็ใหญ่นะคะ150 เยน มีบรอกโคลี มะเขือเทศเขามีหลายพันธุ์เลยนะคะ เนี่ย อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้เขาไม่ได้เขียนชื่อติดไว้นะคะ อันนี้150ส่วนอันนี้ก็ แพ็คละ100นะคะ ส่วนอันนี้ นี่มีเขียนชื่อพันธุ์ไว้ด้วยนะคะ มี2,000 3,000นะคะนี่เห็นไหมคะความแตกต่าง ราบุริซากุระนะคะอันนี้จะมีอยู่3,000อันนี้คันจิอ่านไม่ออกอะไรไม่รู้ ถัดมาก็จะเป็นมันฝรั่งพริก อันนี้ซูกินี่นะคะ ก็จะมี อะไรเนี่ยแตงกวานะคะ อันนี้ก็จะราคาถูกกว่าในห้างนิดหน่อยนะคะ อันนี้มีอยู่4ลูกนะคะ100 เยน อันนี้ก็จะเป็นผักกาด ที่สวนเขามีปลูกดอกไม้ขายด้วยใช่ไหมคะ หน้าบ้านเขาก็จะตัดมาขายเหมือนกัน ส่วนที่เขาตัดมาขายเนี่ยจะเป็นก้านสั้นๆนะคะ เป็นเกรดอีกเกรดนึง ส่วนที่เขาส่งขายตามร้านเนี่ยก้านจะยาวเหมือนที่เราพาไปดูเมื่อกี้นะคะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับร้านอัจฉริยะที่บุ๋มบอก ต้องใช้ความซื่อสัตย์และก็ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ในการซื้อขายร้านแบบนี้เนี่ยจะมีให้เห็น ตามนอกเมืองของประเทศญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะคะ นะคะเนี่ยเขาก็จะมี ป้ายแนะนำด้วยนะคะว่าวันนี้มีผักอะไรบ้าง ส่วนเวลาเปิดร้านนะคะก็คือ 8:30 น.นะคะฮาจิจิซังจุปุนนะคะ เมื่อวานก็เพิ่งมาซื้อไปเดี๋ยววันนี้เราจะ ช่วยอุดหนุนซื้อข้าวโพดเขาไปนะคะอันนี้ก็นี่เลยข้าวโพดหัวละ100 เยนนะคะ แล้วก็เลือกสินค้ามาและนี่ค่ะก็ หยอดเหรียญลงไปนะคะตามจำนวนเงินสินค้าที่เราซื้อนะคะเนี่ย100 เยนก็ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หยิบไปได้เลย นี่ สำหรับร้านนี้นะคะไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่นะคะก็เป็นลูกค้าที่มาซื้อของนะคะ เดี๋ยวมาดูลูกค้าอีกคนนึงนะคะ
取れたてですもんね。いつも買いに来るけど甘くて美味しいですよ。
ありがとうございます。
<laughs> すいません、お邪魔しました。
はい。เดี๋ยวเรามาดูห้องที่เขาปลูกผักกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างมีผักอะไรบ้างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของกล้าผักนะคะที่เขาก็ จะ ทยอยปลูกเป็นรุ่นๆนะคะ ก็คือว่าให้มีผักขายได้ตลอดเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เพิ่งปลูกอันนี้ก็โตมาหน่อยละอันนี้ก็เป็นรุ่น2นะคะ มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นผักปรังนะคะดูค่ะใบใหญ่มาก ดูนะคะเทียบกับมือบุ๋ม ใบเท่ากับ4ฝ่ามือค่ะ ส่วนฝั่งนี้ เรียกอะไรโทมาโต้ต้น นึกก่อน มะเขือเทศนะคะ เนี่ย ลูกใหญ่มากเนี่ย คุณลุงเขากำลัง เด็ดเอาใบที่อยู่ข้างล่างนะคะเพราะถ้าไม่เด็ดออกเดี๋ยวมันจะ ทำให้ต้นมันรกเกินแล้วก็อาจจะเป็นโรคได้นะคะเนี่ย เขาก็จะตัดแต่งให้มันโล่งแบบนี้นะคะข้างล่าง อันนี้ปลูกมะเขือเทศไปสุดทางเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น มะเขือม่วงค่ะ อันนี้จะเป็นผักที่ปลูกในเฮาส์นะคะ ส่วนบางส่วนก็จะเป็น ผักที่ปลูกข้างนอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นสวน อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ ที่เขาจะปลูกผัก นี่ จะมีเฮาส์อีกหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้าวโพด บรอกโคลีผักกาดอะไรพวกนี้นะคะ จะปลูกฝั่งนี้ นี่ มีใครจะใช้ไอเดียร้านแบบนี้ไปเปิดที่ประเทศไทยบ้างไหมคะ อาจจะได้ผลดีก็ได้นะคะ บุ๋มก็เคยเห็น ร้านแบบนี้ในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ คือเขาก็จะไม่มีคนเฝ้า ก็จะมีราคาติดไว้อะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวโพดกลับบ้านไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้บุ๋มก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรกันนั้น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Hokkaido Story ของบุ๋มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ กลับบ้าน ไปเวฟข้าวโพดกินกันดีกว่าค่ะ แบบมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 6 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้ว ดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าจะกินได้หรือยัง ระยะเวลาในการเวฟก็แล้วแต่ ไฟของแต่ละเครื่องนะคะ ไฟแรงก็อาจจะใช้เวลาน้อย นี่ค่ะ